ครับ มาตรวจดูคุณภาพโยเกิร์ตที่เราทำไว้เมื่อวานนะครับ เห็นไหม เนี่ย ได้มาแล้วเห็นไหม ทำเสร็จแล้วก็เอาพัก 8 ชั่วโมงนะฮะ แล้วก็เอาไปใส่ในตู้เย็นได้ประมาณ 4-5 ชั่วโมงเห็นไหม มันก็อย่างนี้เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม พอใช้ได้นะครับ <laughs> เปิดฝา เห็นไหม เนี่ย เห็นไหม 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 เนี่ย เนื้อมาขนาดนี้เห็นไหม ก็โอเคนะครับ เห็นไหมเนี่ย อร่อยก็อร่อย อร่อยจริงๆ นะเนี่ย อร่อย เนี่ย นมยี่ห้อเนี่ยอร่อยนะครับ ก็ท่านก็ลองไปทำนะ ใช้นมจืดอันไหนก็ได้นะครับ ใช้นมจืดยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่อันหัวเชื้อจะใช้โยเกิร์ตยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ เอากระป๋องเดียว กระป๋องเล็กๆ นะ เรามาทำเป็นหัวเชื้อแล้ว ต่อไปก็ไม่ต้องทำแล้วนะครับ ก็ทำเก็บไว้อัน ทำไว้นิดหน่อย ไว้เป็นอัน เพื่อจะใช้ในไอ้ตอนต่อไปนะครับ ตอนไอ้ลิตรต่อไปที่เราจะทำ เห็นไหม เห็นไหม อันนี้เอาไว้กินนะฮะ อันที่จะทำเป็นหัวเชื้อที่จะทำอีก 2 วันนะ เราก็ทำที 2 วันเราทำที แล้วก็กินไป หรือ 3 วันทำทีก็ได้นะ ถ้าจะกินแค่วันละกระป๋องอันเนี้ย เห็นไหม ก็มันได้สาม ก็ไอ้สามกระป๋องเนี่ยมันก็โอเค 3 วันทำทีหนึ่ง แบบเนี้ยนะครับ เห็นไหม ก็ท่านก็ถ้าอยากกินโยเกิร์ตก็อยากเพิ่มจุลินทรีย์ในลำไส้นะ อันนี้มันเป็นไอ้แบบของฝรั่งนะ แลคโตเบซิลลัสนะฮะ เห็นไหม ถ้าเราจะเพิ่มแลคโตเบซิลลัสนะฮะ มันก็จะใช้วิธีเนี่ย โยเกิร์ตหรือนมเปรี้ยวนะ เห็นไหม อันนี้มันของฝรั่งนะฮะ แต่ของไอ้ภาคเหนือเราก็มีถั่วเน่าเมอะนะครับ เห็นไหม ของที่จะเพิ่มในจุลินทรีย์ให้มันเป็นโปรไบโอติกนะครับ เห็นไหม ถั่วเน่าเมอะ เห็นไหม อันของอินโดนีเซียมันก็ เขาก็มีไอ้เทมเป้ เห็นไหม มันก็ไปเทียบเท่าของไอ้ ถ้าเป็นเกาหลีเขาก็กิมจิ เห็นไหม อันนี้เนี่ย เราจะต้องไปเพิ่มจุลินทรีย์ในลำไส้นะครับ เพราะว่าเมื่อมีจุลินทรีย์ในลำไส้เยอะๆ แล้ว จุลินทรีย์ดีนะครับ ไม่ใช่จุลินทรีย์ ถ้าดีไม่ดีนะ ท่านดูที่ตอนผายลมอ่ะ ถ้าผายลมไม่มีกลิ่นก็ อ๋อ จุลินทรีย์ดีเราเยอะใช่ไหม <laughs> ถ้าผายลมออกมาแล้วมันเหม็น <laughs> โอ้โห อันนั้นไม่ได้แล้ว มันไม่ใช่แล้วครับ เห็นไหม มันเน่าแล้ว มันเน่าอยู่ข้างในใช่ไหม อันนี้ ท่านสังเกตให้ดีนะครับ การผายลมอ่ะ คนเราจะต้องผายลมนะครับ ผายลม สังเกตตรงที่ผายลมนั่นนะ ถ้าเรากินไอ้พวกจุลินทรีย์ ไอ้เนี่ย โปรไบโอติกนี่เยอะๆ นะครับ เห็นไหม มันก็จะไปอยู่ในลำไส้นะครับ เสร็จแล้วก็ อย่าลืมนะครับ แป้งกล้วยดิบนะครับ เห็นไหม เมื่อเราใส่โปรไบโอติกแล้วเราก็ต้องใส่ไอ้พรีไบโอติกนะครับ มาเนี่ย แป้งกล้วยดิบเห็นไหม ที่ผมทำไว้เห็นไหม เนี่ย แป้งกล้วยดิบเห็นไหม เราก็เอาไปใส่ในแคปซูลนะ กินเช้า หกแคปซูล เย็นหกแคปซูล เห็นไหม อันนี้ก็จะเอาไปเลี้ยง นี่ จุลินทรีย์ตัวนี้ ไอ้แลคโตบาซิลลัส แลคโตบาซิลลัสเนี่ย หรือไอ้ที่เรามันแบบถั่วเน่าเมอะที่เรากินไปทุกวันทุกวันเนี่ย เห็นไหม เนี่ย อันนี้มันเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับ เห็นไหม ท่านจะต้องกินเช้าเย็นนะครับ เห็นไหม เช้า 6 เม็ด เย็น 10 เม็ด ถ้าไม่มีแคปซูลใส่ ท่านก็เอาชงก็ได้ ชงกับน้ำ ก็กินเข้าไปนะครับ เห็นไหม โอเคนะครับ แป้งกล้วยดิบนะครับ มะม่วงดิบนะครับ มะละกอดิบนะครับ เห็นไหม เนี่ย ที่เป็นอาหารจุลินทรีย์อะ แถมยังมีไอ้กระเทียมดิบนะครับ เห็นไหม กระเทียมดิบนี่ก็เป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับ กินตำน้ำละเอียดแล้ว แล้วก็กินแล้วมันก็จะไปไหลอยู่ในลำไส้นะ แถมกระเทียมดิบ กระเทียมดิบนี่มันยังเป็นตัวควบคุมการชีพจรน่ะ การเต้นของหัวใจอะ ชีพเนี่ย มันท่านต้องรู้นะครับ ไอ้ของพวกนี้อะ ท่านต้องกินไอ้สิ่งที่มันมีประโยชน์นะครับ ครับ วันนี้ผมก็แค่นี้แล้วนะครับ เห็นไหม ได้ละ ได้โยเกิร์ตวันนี้ กินวันนี้ กระป๋องหนึ่งอะ กินกระป๋องนะครับ โอเคนะครับ